สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะสายอยู่ที่หมู่บ้านโมรยาค่ะ เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่โซนบวกค้าง อำเภอสันกำแพง ซึ่งจุดเด่นของโครงการนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของทำเลค่ะ อยู่ใกล้กับสนามบินใหม่เพียงแค่ สอง นาทีเองเท่านั้น และตัวบ้านนะคะจะเป็นบ้านแบบสมาร์ทโฮมค่ะ เป็นบ้านที่ควบคุมโดยระบบสมาร์ทโฟนเพียงแค่หนึ่งเดียว เดี๋ยวเราตามเข้ามาดูภายในตัวบ้านกันเลยนะคะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของประตูค่ะ จะใช้ระบบ central lock เราสามารถใส่รหัส PIN เข้าไป ในการเข้าบ้านได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตามเข้ามาเลยค่ะ สวิตช์ไฟทุกดวงในบ้านหลังนี้นะคะ จะควบคุมในระบบสัมผัสค่ะ ทางบ้านนะคะก็จะมีกล้อง ซี ซี ที วี ติดให้ ห้า ตัวค่ะ ซึ่งจะมีอยู่นอกบ้านอยู่ สี่ มุม สี่ ตัว และภายในบ้านอีกหนึ่งตัวจะเป็นแบบหมุน สามร้อยหกสิบ องศาได้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะสามารถจัดเป็นมุมห้องรับแขกได้ค่ะ เราจะสามารถติดตั้งทีวีติดผนัง แล้วก็จัดเป็นมุมโซฟา แล้วจุดเด่นอีกหนึ่งข้อก็คือจะเป็นหน้าต่างที่สามารถรับแสงธรรมชาติจากภายนอกบ้านได้อย่างดีเลยค่ะ เนื่องจากเป็นบานใหญ่มายังโซนของฝั่งห้องนอนกันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีห้องนอนเล็กอยู่สองห้องด้วยกัน เริ่มจากห้องนอนแรก และห้องนอนที่สอง โดยตรงกลางจะเป็นห้องน้ำคั่นอยู่ระหว่างกลางค่ะ และฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องนอนเล็กห้องนอนแรกค่ะและในส่วนของห้องน้ำห้องแรกนะคะ ก็จะมีสวิตช์ฝาครอบให้ และก็ใช้โถสุขภัณฑ์ของ American Standard ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นส่วนของห้องนอนที่สองค่ะ เป็นห้องนอนเล็ก และนี่นะคะก็จะเป็นห้องนอน Master Bedroom ห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดของบ้านหลังนี้ค่ะ ซึ่งในห้องนอนนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวอีกด้วยค่ะ ซิงค์ล้างหน้านะคะก็จะตรงกับประตูค่ะ ก็จะมีไฮไลท์ก็คือจะมีสวิตช์ฝาครอบ แล้วก็มีหลอดไฟตรงนี้ แล้วก็มายังโซน อาบน้ำก็จะมี ประตู ปิด กั้นโซนแห้งเปียกอย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็ยังให้ฝักบัวเหมือนห้องน้ำข้างโซนด้านนอกอีกสองตัวด้วยกันแบบธรรมดา และแบบ rain shower ค่ะ ฝั่งซ้ายมือของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นฝั่งห้องครัว แล้วก็จะมีห้องนอนสองห้อง แล้วก็มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง ตรงนี้ก็จะเป็นมุม ที่ส่วนตัวสาคิดว่าเราสามารถตกแต่ง ดับเป็นกรอบรูปหรือว่าโคมไฟอะไรได้ แล้วก็ตรงนี้ตั้งเป็นโซนโต๊ะรับประทานอาหาร เนื่องจากอยู่ใกล้กับทางห้องครัว ฝั่งขวานะคะ ถัดมาก็จะเป็นหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ ที่เราสามารถรับแสงธรรมชาติจากภายนอกตัวบ้านได้ และยังสามารถมองออกไปยังนอกบ้าน เวลามีใครไปใครมาก็จะสังเกตเห็นได้ง่าย และยังเป็นจุดที่สามารถ ระบายอากาศในบ้านที่ดีที่สุดในบ้านอีกจุดหนึ่งด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของห้องครัวค่ะ ก็จะเป็นประตูกระจกกั้นเพื่อความเป็นสัดส่วน และก็ยังกันกลิ่น เวลาเราทำอาหารออกไปยังโซนห้องรับแขกได้อีกด้วยค่ะ ภายในครัวนะคะก็จะมีตู้ built-in ให้สามารถเก็บของได้อย่างหลากหลายเลยค่ะ และก็ตู้จะเป็นระบบแบบ soft close หรือที่เรียกว่าเป็นระบบปิดแบบนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ยังมีปลั๊กไฟ ให้สามารถแบบว่า เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าได้อีกหลายชนิดเลยค่ะ แล้วก็มีฮูดดูดควันให้ มีเตาแก๊ส แล้วก็มาทางโซนซิงค์ล้างจาน โซนของซิงค์ล้างจานนะคะ ก็จะมีมูลี่ที่ กันเวลามีแดดแรงเกินไป แล้วก็มีหน้าต่างในการ เปิดระบายถ่ายเทอากาศได้ดี อย่างเวลาเราตากจานไว้ตรงนี้ก็สามารถแห้งได้อย่างไวเลยค่ะ ครัวนะคะจะมีประตูที่สามารถทะลุไปยังโซนหลังบ้านได้ค่ะ ตรงบริเวณโซนนี้นะคะ เราสามารถทำเป็นโซนซักล้างได้ค่ะ ตั้งเป็นเครื่องซักผ้าไว้ตรงนี้ แล้วก็ตากผ้าโซนนี้ก็ได้ค่ะ บริเวณหลังบ้านนะคะ สามารถทะลุไปยังโรงจอดรถได้เลยค่ะ บริเวณโรงจอดรถนะคะ จะสามารถจอดรถได้ถึง สอง คันด้วยกันเลยค่ะ ใครที่สนใจเยี่ยมชมโครงการนี้นะคะ สามารถติดต่อสามาได้ที่คอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลยค่ะ และช่วยกดไลค์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับสาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ